นะครับ ในนักเรียนชั้นปปอะไรปหนึ่ง อ่ามาเรียนเรื่องลักษณะท่านั่งนะครับ และการจับไม้ในการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีนะครับ อันดับแรกระนาดเอก ระนาดเอกกับระนาดทุ้มนะครับ ลักษณะการจับไม้จะไม่เหมือนฆ้องวงใหญ่กับฆ้องวงเล็กอ่าระนาดเอกระนาดทุ้มลักษณะจับไม้จะจับอย่างนี้ นะครับ ดูก่อนนะดูก่อนนะ เราเรียนสังเกตว่ามือเนี่ยมันจะมีร่องมือ เห็นป่ะมันจะมีร่องมือเออลักษณะการจับไม้ก็จะเอาไม้เนี่ยทาบไปตรงนี้ เออ แล้วก็จับแบบวิธีการจับไม้ก็มีสองแบบเช่นเดียวกันนะครับ มีจับแบบปากกากับจับแบบปากนกแก้ว นี่คือจับแบบปากนกแก้ว นี่คือจับแบบปากกานะครับอ้าวลองหยิบไม้ขึ้นมาจับดู นะครับ ที่สำคัญข้ออ่า ก้านไม้ต้องไม่ออกจากข้อเนี่ย มากนักนะครับ นี่ออกเยอะไป เออแค่นี้พอ ออกมาได้แค่นี้ประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณหนึ่งนิ้ว เนี่ยนั่นแหละเอาจับไม้ก่อน จับแบบปากกา อ้าวส่วนของวงใหญ่ของวงเล็ก ลักษณะจะจับไม่เหมือนเพื่อนนะครับ จะจับอย่างนี้ นี่ ที่สำคัญถ้านั่งนั่งหลังตรง นั่นแหละ อ่า โอเค เอาไม้วางไปที่โด คู่แปดดอเด็กดอเด็กกับดอเด็กโด เออ